ยา เซเวเลดี้พบกับ ASN Lady นะครับ บอกเลยว่าหัวตารางที่ขึ้นนำอยู่ตอนนี้ เป็นทางด้านเซเวเลดี้เจอกับน้องใหม่ที่เพิ่งจะเอาชนะอีโวชิวมา 4-0 นะครับ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ดิ ชนะใครมาวะ ใช่ ชนะอีโวชิวแหละ 4-3 ไม่ใช่ 4-0 ดีครับพี่เมฆ BUI มีแข่งอีกไหม BUI คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ดิ ไม่มีนะ เร็วๆนี้เตรียมตัวพบกับทัวร์นาเมนต์ KOG ซีซั่น3นะครับ King of Gamer อะไรครับซีซั่น3ติดตามไว้ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะรับสมัครอะไรยังไง
Double kill.
ร้อยครับแต่ ASN ครับโดนเซเวเลดี้กดไปก่อน 1-0 โรงสี Desert Eagle เกือบทั้งทีมครับ ASN มาแล้วจ้าครับพื้นที่แล้วจ้า ลงข้างล่าง2คนครับ เอ้ย แลกปืนเฉย เอาโอเค ดีน่า เก็บไป2ปืน <laughs> งงเหมือนกัน ลินเหวอบอกแซดเลยเมื่อกี้ ให้เก็บแต่ของแต่ง <laughs> ปืนไม่ให้ อุ้ย เจ็บมากเลยค่ะ มาปางน็อกทองเอกไปแล้ว
First blood.
อ๋อ บัวเหรอ FC Nano FC ASN เหลือคนเดียวครับ
Double kill.
2-0 เซเวเลดี้ออกนำไปแล้ว ดูทางด้านของเซเวเลดี้บ้างนะครับ คนไหนสวยสุดครับ คุณแนนโนคนไหนสวยสุดบอกผมที แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้น้องโมนา น้องสเตอร์แล้วซ้ำออกจากเกมไปก่อนเลยครับ จะเป็น 2-1 หรือเปล่าถ้า 2-1 ตอนนี้เกมต่อไปเซเวียจนนะครับ มาปรางน็อก ฟ้านะ น้องโมนาเหลือ 12 ครับโดนมาปางยิงไปที มาทั้งซ้ายทั้งขวามาปางน็อกไป 2 เหลือนัตตี้คนเดียวครับตอนนี้ โอ้โหแล้วมาปางควอดคิว มาปางเก็บ 4 ครับผม เก็บไป 4 ครับ โอ้แล้วกดไป 6 คิวแล้วนะครับ 3-0 ครับเกมนี้ถ้า ASN ตีกลับมาไม่ได้จะจบทันทีครับ เคปชาว ช่ำครับบอกเลยว่าช่ำ ช่ำใช่ไหมโอ้โหยังยี่ห้าอยู่ดีน่าบอกยี่ห้าลินเหวอออกไปตายยี่ห้า โอ้ลินเหวอไม่ทำอะไรเลย ยาฮูเลยดีน่าบอกยาฮูเลยช็อตนี้ เต้นก่อนละกัน ทำไมปันจัดไม่เล่นครับไม่รู้ไอน้ำ AS อย่างนั้นเหรอ แนนโนสวยสุดอย่างนั้นเหรอ แย่ละ อย่างนั้นเหรอโอ้โห สวยสุดเฉย อ3อ4เลยครับ แต่ไม่ใช่อส่วนโอ้โหหิวเลย ดีน่าฉาย ฉายเดียว ไม้เดียวหมดโต๊ะ Free Fire ไม่ใช่สนุกนะ ตาเต๋อโดนเปิดมาเหลือ 48 ครับ โอ้โห วิ่งอย่างนี้โดนอีกนะ ตีโดนคืนบ้างมาปรางก้มหน้าหลบลูกกระสุนเฉยเลยครับ เฮ้ย แต่โดนทางด้านของน้องโมนาเก็บไปและเหลือน้องโมนาคนเดียว1-1กับดีน่า
Double kill.
โอ้ ใจร้อนไปหน่อยครับ เป็น 3-1 ASN ตีคืนมาแล้วครับ ไม่รู้พี่เด็กสุด โอ้โห งงไปหมดแล้ว เชื่อใครดี นีออนมาเชียร์ละ เฮ้ย มาเชียร์ละเฉย อยากมีคนมาเชียร์แบบนี้บ้างอ่ะ โอ้ เห็นแล้วอิจฉาเด็ก คนให้ไปเชียร์ก็ไม่มี คนมาเชียร์ก็ไม่มี ร้องไห้ อ้าว ไปซะแล้วเหรอ เข้ามาแล้วครับ เซเวเลดี้ยึดพื้นที่ด้านในไปก่อนเลยนะครับ น้องโมนานี่ 3 คิว เคสนี้มาปรางค่อนข้างแบก ใครยังไม่แชร์แชร์เลย เคโลเคไลนีออนแชร์หรือยัง น้องวนาเก็บน็อกเซเวียมะปรางไปนะครับ ดีว่ะดีว่ะดีว่ะ ผมปวดหัวตึบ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 เลยตอนนี้ ลินวอซัสยิงลงมาจากด้านบนด้านของฟ้านะล้มลงไปแล้ว เก็บออกจากเกมไปเลยครับหูติดหัวด้วยยิงหัวกันคมแท้วะ แต่เต๋อโดดลงมาเจอนัตตี้ครับโอ้ยมีการยิงแบบลากยิง แล้วน้องทองเอกไปยิงหลังเหลือน้องโมนาคนเดียวครับ ตรงนี้แล้วเรียบร้อยเซเวเลดี้เอาชนะ ASN Lady ไป 4-1 ครับ และนี่คือสกอร์ทั้งหมดของเกมนี้นะฮะ นี่ครับ มะปาง7 kill กดไป 1,700 ส่วนตาเต๋อ6 kill กดไป 2,700 อ่ะมาบวกคะแนนกันหน่อยครับเซเวียเลดี้แข่งเพิ่มไปอีก1เป็น6แล้วนะแข่ง6ครับชนะเพิ่มไปอีก4จาก19เป็น23ครับ